ลุด มันบ่มันมันบ่มันว้าว โอ้ได้การพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็ได้ โอ้แข็งคักอันนี้ สวัสดีครับพบกับคนบ้านป่าคือเก่าคือเดิมพี่น้องผม คนบ้านป่าบ่ได้ลงคลิปโดนหลายเดือนเนาะพี่น้องเนาะเป็นเดือนสองเดือนพุ่นละเนื่องจากว่าสภาพอากาศบ่เอื้ออำนวยพี่น้องผมอุณหภูมิติดลบนะครับเนาะคนบ้านป่าออกมามื้อนี้ก็ติดลบคือเก่านะครับเบิ่งข้างหลังนี่พี่น้องผม เป็นน้ำแข็งนะครับ เป็นน้ำแข็งเบิดพุ่นเนาะ เหลือแต่ริมขอบนี่น้อยนึงนะครับที่ว่าเป็นน้ำแข็ง คนบ้านป่าก็เลยเอาตุ้มกุ้งนี่ออกมาใส่ลงเบิ่งพี่น้องผมนี่ มื้อนี้ได้มาสี่หลังนะครับผม อุณหภูมิติดลบจนเป็นน้ำแข็งน้ำเป็นน้ำแข็งแบบนี้บ่ฮู้ว่าสิมีตัวอยู่บ่พี่น้องผม เนาะ จังไดก็ไปรุ่นไปล่องกันลองเบิ่งเนาะได้ออกมาแล้วพี่น้องไป เป็นน้ำแข็งเบิดเด้อพี่น้องเด้อฝุ่นหูนหอดขอบฟังพุ่นนะครับ พุ่นเนาะ ประมาณสี่ไร่นะครับสระน้อยนี่เป็น พื้นที่กักเก็บน้ำนะครับเพื่อทำการเกษตรนะครับเนาะ จะมีขอบฟังนี่นะครับที่น้ำแข็งมันละลายนะครับนี่ เพราะว่าสองมือที่ผ่านมานี่อุณหภูมิมันลบหน่อยนะครับลบสี่ลบห้าองศานะครับนี่คนบ้านป่ากะทิไซนี่เลาะๆไปนี่ละ สระอยู่ทั้งเทิงนี่พี่น้องหุบเขาไร่เขานี่ทั้งใต้ ก็จะเป็นพื้นที่ทำการเกษตรนะครับเนาะเนี่ย เป็นทงไฮ่ทงหน้าเป็นเฮ้าอีหยังต่างๆนะครับผม ไปผมคนบ้านป่าเจียวลงแจนี่แหละครับหลังนึงนะครับ หลังแรกก็ลงไปนี่ละพี่น้องผม หลังนี้เกี่ยวลงลึกๆหน่อยนึงนะครับเพราะว่า ขอบขอบนี้ ดึกๆมาย่านมันแข็งพี่น้อง นะครับสภาพอากาศย่ำดึกมามันสิแข็ง ลองกันเบิ่งแล้วพี่น้องผม <laughs> มันบ่คือย่ำร้อนเนาะครับเนาะย่ำหนาว นี่แหละครับที่คนบ้านป่าบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อมันเป็นจังซี่พี่น้องผม สภาพอากาศมันบ่เอื้ออำนวยมันบ่มันบ่คืออยู่ บ้านเฮาเนาะครับเนาะ บ้านเฮาอากาศมันดีตลอดเบิดฟ้าเบิดปีนะครับ อยู่นี่หน้าหนาวแล้วก็ไปยากมายากพี่น้องเอ้ย อันนี้ครับแม่น อากาศมันบ่อบอุ่นขึ้นนี่จ้างกับมาไทยบ่ได้พี่น้อง ปึ๊บ ลงบ่ โอ้ตีนซ้ำบ่นี่ ใส่ซุ่มใส่เดาไปล่องเบิ่งล่ะพี่น้องผม มันหามันถึกมันหามันเข่าเนาะครับเนาะ เนี่ย อากาศหนาวอากาศเย็นแบบนี้มันสิเข่าอยู่บ่คนบ้านป่าก็มาลองเบิ่งเนาะ ทดลองเบิ่งพี่น้องผม หามันเข่าก็ได้มีแนวอยู่แนวกินหนาหนาวเนาะครับเนาะ มันบ่เข่าก็แล้วไปเท่านั้นแล้วอันนี้ก็เดี๋ยวหาหมุงมัดไว้ก่อน มัดไว้จักหน่อย เรียบร้อย โมเมนต์มามือเช้าแข็งเบิดไปพี่น้องผมหลังที่สองครับ เออหลังที่สองพี่น้องผม หลังนี้ผมมันปลาเสียวลงมาแก่นี่แหละครับเนี่ย มันต้องมัดเชือกก็ได้มากหลังนี่ ฝั่งนี้ที่มันละลายมันถือแดดพี่น้องผม ว่าแสงแดดทั้งมาทั้งนี้นะครับส่องมาพี่ ฝั่งนั้นมันจะเป็นโฮมเป็นหุบเขานะครับเป็นโฮมเป็นหุบเขาแดดเลยบ่ถือบ่ค่อยละลายนะครับ เอาจุ่มลงไว้นี่ละ มันหมานพอได้อยู่ได้กินเด้อ โอ้โหน้ำเย็นขนาด อ๋อถูก สุดยอดครับน้ำเย็นขนาดพี่น้องผม โอ้ ไปครับไป เอ้ยหลังที่สามพี่น้องผม หลังนี้ที่โยนลงไว้นี่นะครับ หามันโศกมันหมานเนาะพี่น้องเนาะ คนบ้านป่าก็หาอยู่หากินไปตามธรรมชาตินี่แหละครับตามภาษาคนบ้านนอกคอกหน้าพี่น้องผม มาอยู่เกาหลีหลายปีคนบ้านป่าบ่เคยใส่ย่ำหนาวจักเทื่อเด้อพี่น้องผม ปีนี้นะลองเบิ่ง อึ๊บ ลงดีๆลงดีๆอย่าปีนอย่าปีน ปีนบ่โอ้ย ปีนเอาขึ้นมาโยนไหม เนี่ย ขึ้นเข้ามาจักหน่อย ข้างหญ้าทั้งหมด นั่น ใส่ติดขอบหลายย่านมันแข็งพี่น้องผม ย่ำมือเช้าย่านน้ำมันแข็งครับ โอ้คือบ่ลงลงบัดนี้ โอ้ย ทีมสมองหรือจังไหน เอา ไว้ไว้นี่ละมัดไว้จากน้อยก่อนพี่น้อง เรียบร้อยครับหลังสุดท้ายครับไปครับ บรรยากาศน้ำแรงๆพี่น้องผม ลูกอีสานพัดถิ่นหาอยู่หากินในบ้านเกาหลีนะครับเนาะ ใส่ไปใส่หลังพวกนึงจำไม่ได้สักมันนี่ อุ้ยณตอนนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ลบหกองศานะครับ เมื่อนี้ อากาศดีขึ้นนิดหน่อยนะครับผม ทุกเมื่อลบเก้าลบสิบองศา น้ำเหนียวมือจุ่มไม่ได้แล้วพี่น้องเลยจุ่มโดนไม่ได้ครับ นี่ขนาดผมจุ่มแป๊บเดียวมือแดงจึงครึ่งครับนี่ นี่ เย็นหลายมือเข้าที่ใหม่นะครับ เบิ่งเอาโลดคุณ มันเป็นล้านพื้นน้ำแข็งครับลงไปย่างเหรียญได้สบายแล้วครับฟังคุณ อีกหลังสุดท้ายพี่น้องผม นี่แหละคนบ้านป่าเทศหมองเอาลงแก่นี่แหละครับนี่ แต่ว่าที่จุ่มน้ำไม่ได้เอาเหล็กนี่กวาดออกนะครับ เหล็กนี่กวาดออกพี่น้องผม โอ้ย ไม่หนาวไม่เย็นเด้อบ้านอันนี้เด้อ กวดพอตุ่มมันจุ่มลงได้นี่ก็เอาแล้วครับนี่ อ่ะเดี๋ยวคนบ้านปลายใส่ก่อนครับ จุ่มไว้นี่ละหลังนี้พี่น้องผม คำเร็วเร็วพี่น้อง โอ้ เนี่ย โอ้เป็นตรงไหนก็ได้รุ่นกันละมื้อเนี่ย เมื่อจุ่มน้ำยากครับ โอ้ฟูขึ้นมาเนาะวันนี้เนาะ หมุงนี่คนบ้านป่าเคยมาหากินซุปบีนะครับย่ำห้อน ปกติที่เลาะใส่อยู่ฟังพุ่นนะครับพุ่น เลาะใส่อยู่ฟังใต้ต้นไม้ฟังริมพุ่น แต่ว่าหนาหนาว มันเป็นน้ำแข็งนะครับ ก็เลยได้ย้ายมาใส่ริมนี่เมื่อนี้เอามาสีหลังพี่น้องผม เดี๋ยวถาเบิ้งหารุ่นน้ำกันนะครับ มันเป็นจริงไหน ใส่กุ้งย่ำหนาวพี่น้องหนาวจนอุณหภูมิติดลบนะครับจนเป็นล้านน้ำแข็งแบบนี้ มันจะพอมีตัวมีตัวบ่ไปครับมื่นติดตามยามรุ่นน้ำกัน คนบ้านป่าใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับสี่หลังพี่น้องผม บ่เคยใส่จักเทือนะครับหน้าหนาวนี่ มาปีนี้คนบ้านป่าก็เลยลองเบิง ซึ่งมันบ่มีคลิปลงน้ำพี่น้องผม หน้าหนาวบ่รู้ว่าสิออกไปทางไหนเนาะครับเนาะอย่างที่เห็นนี่ล่ะเป็น น้ำ สามไรสี่ไรก็กลายเป็นน้ำแข็งเบิดนะครับสภาพอุณหภูมิอากาศติดลบนะครับในเกาหลีพี่น้องผม ก็เลยมาใส่ลองเบิงเนาะเอาใส่สี่หลังจากมันจะเป็นยังไงพี่น้องย่ำหนาว คนบ้านป่าก็บ่เคยใส่หาติดตามยำรุ่นเบิ่งน้ำกันมื้ออื่นเนาะครับเนาะดูเรียงนะครับเดี๋ยวมาติดตามยำรุ่นน้ำกันครับมื้อนี้กลับบ้านก่อนครับผม สวัสดีพี่น้องอีกเที่ยวนึงนะครับผมเมื่อวานนี้ คนบ้านป่านะครับพามาใส่ตุ้มกุ้งไว้นี่สี่หลังนะครับพี่น้องผม นี่ กับสภาพอากาศหนาวเย็น นะครับอุณหภูมิติดลบ จะเป็นน้ำแข็งนะครับผมเนี่ยเป็นน้ำแข็งเบิดนะครับ ไปแต่เวลาไปติดตามยามรุ่นกันแล้วพี่น้องผมไปเบิ่งนะครับว่ามันสีโซกสีหมานเพราะมีตนมีตัวบ่ โอ้ก็เป็นน้ำแข็งเบิดเนาะบัดนี้พี่น้องเลย โอ้ตาย เสี่ยวตุ้มขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้ เมื่อวานนี่ฟังนี่นี่ แถบนี้ยังเป็น มันบ่เป็นน้ำแข็งอยู่นะครับ นี่เห็นห้อยเก่ามันบ่พี่น้องผมเนี่ยเป็นห้อยไปพุ่น โอ้ยเอาตุ่มขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะปัญหามัน หนาวคักหนาวแน่เด้อ อึ๊บ ขึ้นได้อยู่บ่ ว่าทางใต้บ่แข็งนะครับ ลองซูมมึงก่อน นี่ครับตุ่มอยู่นี่ เห็นขาวๆหัน ปัญหามันคือดึงขึ้นมาบ่ได้แล้ววันนี้คุณ แม่มันเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยตายพลาดแล้วงานนี่ ลงไปได้บ่นี่ แข็งครับแต่ว่าแข็งบ่หนานะครับนี่ ปัญหามันคือเอาขึ้นบ่ได้นะครับบัดนี้ อ๋อตัวมันบ่หนาพี่น้องมันผมโยนขวดใส่เรายังทะลุอยู่นะครับ ปัญหาที่ว่ามันขึ้นบ่ได้ครับมันเป็นฟองอากาศแล่นหุ่น ดึงหลายเชือกขาดนี่ยุงเลยนะครับเนี่ย โอ้ยงานเขาแล้วบัดนี้ ไปหาไม้มากระทุ่งว่ะพี่น้องเดี๋ยวครับผมไปหาไม้ก่อน โอ้ได้ไม้มาแล้วพี่น้องผม นี่มันเนี่ยแข็งโปกเลยครับ แตกวะนี่ แตกวะ อือ โอ้ อือ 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 ขึ้นได้บ่ ทุบน้ำแข็งออกก่อนครับ ขึ้นได้บ่วันนี้ ฮะ โอ้ขึ้นบ่ได้อีก มือบุหลวมครับบุหลวม อือ ขึ้นได้บ่ ฮะ ทุลักทุเลได้พี่น้องเลย มีหยังบ่ เอ้า มีตัวอยู่ได้พี่น้องเลย ยังมีตัวมาเข่าอยู่ครับ โอ้ยพ่อได้ ทีหลังกับพ่อได้ปนอยู่ นี่ยังมีตัวมาเข่าอยู่พี่น้อง นี่ โอ้หลังแรกนี่ก็มันมันอยู่ครับ พ่อได้ปนอยู่ครับเนี่ย โอ้แต่ว่าน้ำเย็นขนาด ตัวตัวตัว เอาเก็บคนเก็บคนพี่น้องเลย เก็บคนนะครับ มีตัวอยู่พี่น้องเอ้ยอากาศหนาวอากาศเย็นปานนี้ก็ได้ แต่ว่าปัญหามันคือว่ามันเอาขึ้นยากนี่แหละครับ <laughs> เรื่องของมัน เป็นน้ำแข็งเกาะนะ เนาะเอาไปเที่ยวอยู่บ้านอยู่เฮียนหุ่นนี่พี่น้องผม เทข้าวคั่วหัวหอมเข้าไปก็โอ้ พอได้อิ่มย้อนคาบเขาย้อนอยู่เด้ ใส่ถุงนี้ไว้ ว้าถูดจับแป๊บเดียว น้ำเย็นขนาด ไปไปพี่น้องผมไปหลังที่สองครับ เอ๊ะมารุ่นหลังที่สองพี่น้อง แข็งครับแข็งเนี่ย ทุบน้ำแข็งออกก่อนครับ น้ำแข็งมันแข็งปิดนะ ว้าว ว้าวเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่พี่น้องเว้ย ลุด ลุด มันมัวมันมันมัวมันว้าว โอ้ พอได้อยู่พอได้การอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย น้ำแข็งไอ้มันติดคักกินเนี่ยพี่ โอ้พอได้อยู่หลังนี่ก็ได้ ร่วมใจกันกับที่พ่อได้ปนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย บ่ขาดทุนดอกครับมื้อนี้ ไปครับหลังที่สามครับ เอ๊ะรุ่นหลังที่สามพี่น้องเอ้ย มันแข็งแข็งปุ๊บนะ มันหมานเด้อมันหมานเด้อ มันหมานเด้อ ปึ๊บ เป็นจังได โอ้ได้การพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็ได้ นี่เขาหลายเติบครับ ปุ่น โอ้หลังนี่เขาหลายพี่น้องเอ้ยพี่ โอ้ได้การได้การพี่น้องเอ้ยหน้าหนาวก็ได้ คนบ้านป่าก็บ่เคยใส่จักเกลือนะครับ ใส่ย่ำหน้าหนาว นี่ปีนี้เรามาลองเบิ่ง ได้การอยู่ แต่ว่ามันทนบ่ไหวนะมันหนาวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เจ็บตีนเจ็บมือครับ อุณหภูมิติดลบหนาวจะเป็นน้ำแข็งนี่ลองเบิ่งซะแล้ว โอ้ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยสีหลังนี่มันเข่าหลายนะครับ น้ำแข็งกับพ่อน้ำแข็ง เอา เก็บขวดถุงนี่ ไปหลังสุดท้ายครับบัดนี้ ฮะมารุ่นหลังสุดท้ายน้ำกันพี่น้องผม โอ้คือเป็นลักษณะนี้เนาะ โอ้แข็งคักอันนี้ โอ้มันมัน โอ้ แข็งโกเต็มเลย โอ้ แข็งเกาะ โอ้หลังนี่ก็เข่าหลายอยู่พี่น้องเลย เดี๋ยวทุบเอาน้ำแข็งออกก่อนครับ แข็งมันเกาะ เจ็บมือเย็นมือครับ โอ้เขาหลายอยู่พี่น้องเลย เนี่ย ว่าได้ก้อยครับว่าได้ปนเราได้ก้อยเลยบัดนี้สีหลังร่วมกัน เอามันมันคือเก่าละพี่น้องเลย เดี๋ยวเก็บก่อนครับ เย็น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  เย็นขนาดมือแดงยี่ครึ่งพี่น้อง ไปครับผม สีหลัง เสร็จเรียบร้อยพี่น้องผมนี่ เดี๋ยวไปสรุปผลงานเบิ่งอยู่บ้านอยู่เฮียนเนาะครับเนาะ อยู่นี่บ่ได้ดอกหนาวพี่น้องเอ้ยคุณ เป็นน้ำแข็งเบิดนะครับ มือมือ แดงยิงครึ่งเลย ตามที่คนบ้านป่าเบิ่งจากสายตานะครับ พอได้ก้อยอยู่พี่น้องเอ้ยหมานอยู่ดอกครับ บ่ขาดทุนมาดอกเอ้า หนาหนาวก็ยังพอมีตนมีตัวให้หาอยู่หากินแต่ว่า ปัญหามันมีอยู่ว่า คนนี่แหละมันหนาวมันออกมายากพี่น้องผม ไปก็ยากมากก็ยากเนาะครับเนาะมื้อนี้คนบ้านป่าก็ว่าสิออกมาแต่เช้าก็ ถ้าให้อากาศมันอุ่นจักหน่อยเนาะครับเนาะ ป่านนั้นมาหอดไม้ยังเป็นน้ำแข็งเต็มอยู่ เดี๋ยวไปสรุปแต้มกันที่บ้านเนาะครับเนาะ นะพี่น้องผมคนบ้านป่าฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ มาสรุปแต้มสรุปตูกันพี่น้อง ทีหลังนะครับ ทีหลัง โอ้พอได้ก้อยโอ้พี่น้องเอ้ยทีหลังก็ได้ น้ำแข็งหมดท่านละลายอยู่ โอ้คือเต้นออกนอกก็มีเนาะบัดนี้เนาะ ปลาซิวพี่น้องเลย ตัวงามงามครับ หลังแรกครับผม โอ้โหได้ปุ่นอยู่หรอกแบบนี้นะ ก้อยใส่บักกอกแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ ตำใส่บักกอก รุ่นหลังที่สองนับกันพี่น้องผมบัดนี้ <coughs> ได้หลายเติบเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย คุณ ไปลงไป โอ้คือบ่ลงนำบัดนี้ ค่าหยัง สองหลังได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย หลังที่สาม ไปแบบด่วนๆกันเลย ชึบเนี่ย หลังที่สี่นะครับ ว่าแม่นเจียวตุ้มขึ้นบ่ได้เอาเด้อเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ย <laughs> น้ำมันแข็งนะครับแข็งหนา โอ้ยจังไดเลย เดี๋ยวค่อยมาสรุป เบิ่งใกล้ๆกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ได้หลายเติบอยู่เห็นว่าก็ได้ สมมันหนาวนะพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวคุณมันปลาให้เบิ่งใกล้ๆน้ำกันนะครับ โอ้ นี่ละพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยเนี่ยพูดอ่ะ ไม่ไม่สดๆนะครับ ว่าแม่นมันสิบ่ได้พี่น้องเอ้ยหน้าหนาวหนาวจะเป็นน้ำแข็งนะครับ มันได้หลายเติบตัวนี้พี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ โอ้ พอได้ก้อยกินแซ่บๆนะครับเนี่ย ดีกว่า ประหยัดค่ากับข้าวไปอีกทีเนาะพี่น้องเอ้ยมันมันอยู่ครับเนี่ยอือคัก เอาคนบ้านป่าสรุปแต้มสรุปตัวให้เบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องผม หน้าหนาวนะครับหน้าหนาวในเกาหลีหนาวจนว่า จะเป็นน้ำแข็งแล้วพี่น้องเอ้ย คนบ้านป่าก็ไปหาอยู่หากินคือเก่าได้ โอ้พอได้มาก้อยอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ แซ่บคือเก่ามิแสดงว่ามีตัวอยู่พี่น้องผมแต่ว่า ถ้าเทียบกันกับหนาฮ้อนคือสู่หนาฮ้อนบ่ได้นะครับผมขอบบุญขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่รักหักแพงสุผู้สุคนนะครับเนาะ ที่เขามาติดตามให้กำลังใจคุณวันป่าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ